สวัสดีค่ะทุกคนเราเฟซเอง ช่วงขึ้นมหาลัยอ่ะทุกคนก็คงจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าอยากประกอบอาชีพอะไรในอนาคต ส่วนเราก็รู้ว่าอาชีพที่เราอยากเป็นคือ นักวางแผนการเงิน CFP แล้วทุกคนรู้ไหมว่า เราที่อยากเป็นนักวางแผนการเงินเนี่ย เลือกเรียนที่ไหน โอเคงั้นย้อนไปปี 2563 เราเลือกเรียนสาขาวางแผนการเงิน มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ตรงตัวเป๊ะ สอบ CFP ได้ก่อนเรียนจบเลย รุ่นพี่ก็ดี เพื่อนก็ดี แต่ ค่าเทอมที่เกินตัวเราไปนี่สิ ยุคโควิดแล้วมาเรียนออนไลน์อีก คิดอยู่ทุกวันว่าพอจะมีทางไหนที่ไม่ต้องให้ป๊ากับแม่เดือดร้อนเรื่องค่าเทอมไหม วันธรรมดาวันหนึ่ง เฮ้ย สาขานี้เป็น CFP ได้ด้วย แถมมีทุน 100% อีก ดีนะที่ยังเก็บพอร์ตไว้ โอเค เพอร์เฟค สมัครเรียบร้อย วันนี้ประกาศผลรอบพอร์ตนี้ เช็คเมลดีกว่า ลุ้นอะ ผ่านรอบพอร์ต ต่อไปเตรียมตัวสอบสัมภาษณ์ ชื่อนางสาวจิราธิจา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ วันนี้ประกาศผลทุนนี่ ต้องเช็คเมลหน่อยละ ผ่าน การคัดเลือก เฮ้ย เป็นเด็กทุนแล้วอะ ลงสตอรี่ซะหน่อย ในที่สุด และนี่แหละค่ะ จุดเริ่มต้นของเฟซเด็กทุน 100% สารสนเทศการลงทุนมหาวิทยาลัยรังสิตและคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย